คุณสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ติดตามข่าวผมนะฮะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่จะกล่าววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องรับทราบ แล้วก็ชาวโลกทุกคนทุกประเทศเนี่ยจะต้องรับทราบเช่นกัน เพราะว่า ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยอาจจะมี ไม่ครบบ้างหรือบอกออกมาบางส่วนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยผมผมจำเป็นต้อง ต้องให้คนไทยก่อนเนี่ยนะครับรับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เนื่องมาจากกระแสเรื่อง MOU 44 แล้วก็เกาะกูดนะครับที่คุยกันมาสองสามเดือนแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมมาในฐานะฐานะนะครับ ฐานะแรกก็คือเป็นหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ท หัวหน้าพรรคการเมืองก็ต้องทำให้การเมืองเนี่ยเป็นที่พึ่งพาของประชาชนนะครับ เราตั้งพรรคการเมืองเรามีพรรคเนี่ยประชาชนต้องพึ่งพาเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญต่อเอกราชและอธิปไตยของชาติก็ในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับ เป็นพรรคใหม่นะครับ อาจจะ เป็นน้องใหม่นิดนึงคนรู้จักไม่เยอะนะครับ แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยผมขอให้เป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่าพรรคนะครับ ในหมวกใบที่สองคือผมเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ที่อำเภอเกาะกูดนะครับ ท่านพี่ๆน้องๆอาจจะเห็นป้าย ป้ายโฆษณานะฮะเกาะกูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ยตามทางด่วนพระรามเก้าทางด่วนดินแดงนะครับสะพานกรุงเทพขาเข้าไปที่ฝั่งธนแล้วก็ฝั่งธนขาเข้ามาที่กรุงเทพแล้วก็พุทธมณฑลสายสี่ นะครับตรงทางด่วนพระบรมถนนพระบรมราชชนนีนะฮะปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับมีหลายจุดนะครับ ซึ่งจะติดเพิ่มอีกเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกาะกูดนี่แหละ แต่ว่าเราได้รับการแจ้งว่าพูดพูดตรงๆไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ความละเอียดอ่อน ก็เลยเขียนเป็นเรื่องของพลังงานไป แต่จริงๆเนี่ยเรา เราเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์นะฮะว่าเกาะกูดเนี่ย ช่วยมาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันนี้คือ คือสิ่งที่เรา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 จะพัฒนาพื้นที่ในโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องพลังงานเรื่องโซล่าเรื่องวินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพลังงานกลุ่มพลังงานเนี่ยมหาศาลมากครับในบริเวณเกาะกูดแล้วก็ พื้นที่รอบเกาะนะฮะเรียกว่า ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิบล้านล้านถึงยี่สิบล้านล้านบาทเลยฮะ ซึ่งมีมีการ จับจ้องอยู่นะครับก็ก็เรียนประมาณนี้ ส่วนหมวกใบที่สามเนี่ยคือผมเป็นคนธรรมดาคนนะฮะเป็นพลเมืองไทย ก็ในฐานะพลเมืองตอนสมัยเรียนหนังสือนะฮะพวกเราทุกคนก็เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่พลเมืองให้ถูกต้องเรามีสิทธินะครับเราอย่าอย่าเรียกร้องแค่สิทธิเราต้องทำหน้าที่ด้วยนะครับหน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการปกป้องประเทศปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับเรื่องนี้สำคัญมากเรามีบทเรียนมาแล้วนะครับ ในเรื่องเขาพระวิหารในเรื่องดินแดนต่างๆตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปีสองร้อยกว่าปีเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวช่วงช่วงที่เป็นพิธีการช่วงที่เป็น present ข้างในเนี่ยผมจะมีสไลด์ฉายนะสามชุด ก็จะเห็นเลยว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย เรามีพื้นที่ รวมนะครับ เ, เกือบหนึ่งล้านตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่มากนะครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ทราบไหมครับ เราเสียท่าประเทศตะวันตกเนี่ย ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยสนธิสัญญา สยามฟรานซ์นี่แหละสยามฝรั่งเศสเนี่ยเราเหลือแค่จากหนึ่งล้านเนี่ยเหลือแค่ห้าแสนหนึ่งหมื่นตารางกิโลเมตรซึ่งจริงๆข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูล basic นะครับ แต่ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าประเทศไทยมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งเทียบเท่าจำนวนไร่คือสามร้อยห้าสิบสี่ล้านไร่ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากนะครับสามร้อยห้าสิบสี่ล้านไร่ท่านลองคิดดูดิฮะบ้าน ไร่หนึ่งเนี่ยเอาแค่ไร่เดียวนะครับ ปลูกแบบเป็นคฤหาสน์ได้เลยอ่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบสี่ล้านไร่เนี่ย นะครับก็คือเราเสียไปแล้วครึ่งหนึ่งจริงเรามีมากกว่านี้สองเท่าอ่ะนะรู้สึกว่ามันมันเจ็บปวดไหมฮะ นะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องสื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ แล้วก็การที่เรา มีความไม่ชัดเจนเรื่องการคุยกับต่างชาติเนี่ยมันก็เกิดอาจจะเกิดการ คลางแคลงหมางใจกันบ้างมองเหมือนทะเลาะกันบ้างแต่วันนี้จุดประสงค์ไม่ได้มาทะเลาะนะครับจุดประสงค์คือจะมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ของไทยเนี่ยอยู่ส่วนไหนพื้นที่ของต่างชาติอยู่ส่วนไหนนะครับ เราคุยกับต่างชาติได้เราคุยกับเพื่อนบ้านเราได้นะครับตอนนี้เห็นว่า เราโดนรอบทิศเลยนะครับท่านพี่น้องสังเกตนะครับภาคเหนือเราโดนอะไรครับโดนว้าแดง ภาคตะวันตกโดนอะไรครับเรือประมงไทยถูกจับตัวถูกยิง ภาคใต้สามจังหวัดชายแดนเนี่ยโดนมานานแล้วครับเป็นสิบปียี่สิบปี ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยเนี่ยที่เรากำลังจะคุยวันนี้เนี่ยก็คือเกาะกูดแล้วก็พื้นที่รอบเกาะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือว่ามันมีประเด็นตั้งแต่สองสามเดือนผ่านมาเนี่ยผมก็ไปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆนะฮะเช่น The Nation เช่นแนวหน้านะครับ Peace ที วี สื่อของ ท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนนะฮะตัวจริงเสียงจริงแล้วก็อีกหลายสื่อนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง เราก็พยายามบอกนะครับแต่ว่าบางคนคนไทยบางบางคนหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องการเมือง เป็นเรื่องการเมืองบ้างเราอย่าไปสนใจเลยเราอยู่ของเราสบายๆแล้วอย่าไปยุ่งเลยรัฐบาลเขาจัดจัดจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ข้อมูลที่ ถูกต้องที่เป็นจริงเนี่ย นะครับวันนี้เนี่ย ถ้าท่านทุก ถ้าทุกท่านวันนี้อยู่จนครบเนี่ยจะได้ข้อมูลละเอียดเชิงลึกเลยครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เราจะบอกเพื่อนบ้านของเราว่า เราเป็นบ้านเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะเราอย่าทะเลาะกันนะ เพื่อนบ้านที่ดี นะครับจะต้องทำไงครับ จะต้องไม่เอาเปรียบกันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน นะครับตามแถลงการเนี่ยนะฮะจะต้องมีความซื่อสัตย์มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเรา ได้ทำตามสนธิสัญญาที่กำหนดไว้เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะฮะคือสยามฝรั่งเศสปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดหรือสองสี่ห้าศูนย์นะครับ เราทำตามกฎหมายทะเลสากลนะครับปีหนึ่งเก้าห้าแปดหรือพศสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ชัดเจนว่าพื้นที่ ตรงนั้นเนี่ยเป็นของไทยนะครับตามสนธิสัญญาแล้วก็ตามกฎหมายทะเล อันนี้เรามีหลักอ้างอิงนะแล้วเราได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีพระบรมราชโองการจากในหลวงรเก้านะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือถ้าสากลก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับเมื่อ ห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ก็ชัดเจนนะของเราเป็นอย่างนี้ แต่มีการลากเส้นแบบที่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับจากเพื่อนบ้าน มาลากผ่านตรง อาณาเขตเราครับ ซึ่งอาณาเขตทางทะเลก็เป็นของเรานะครับ ตรงนั้นไม่ได้มีอะไรอ้างอิงคือเขาลากเองของเขา แต่เราอ่ะมี มีกฎหมายทะเลอ้างอิง มีสนธิสัญญาอ้างอิง ของเราถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเพื่อนบ้านเราว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะ อย่ามาทะเลาะกันเลย ยังไงที่ดินที่เราประกาศไปเนี่ยเป็นของเราไม่ใช่ของคุณนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกคนคนนี้ครับ ที่ที่บอกว่า เพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับ อันนี้จากหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ผู้จัดการนะครับเขาไปแถลงข่าวให้ประเทศของเขาทราบว่าเกาะกูดไม่ใช่ของไทย ซึ่งตรงนี้เรายอมได้ไหมครับ ผมเกิดมาตั้งแต่เด็กก็เป็นของไทยอยู่แล้ว โตมาก็เป็นของไทย คุณแม่ผมก็นามสกุลตะเวทีกุลนะครับ ก็คือเป็นคนในพื้นที่นี้ มาตั้งแต่หลายแต่แล้ว แต่ว่าทางเพื่อนบ้านเราเนี่ย บอกว่าไม่ใช่ของไทยกำลังเจรจากันอยู่ แล้วก็มีการออก เอ็ม โอ ยู ในปี สองห้าสี่สี่ นะครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย ไปยอมรับในสิ่งที่เขาพูดนะครับ ยอมรับว่าเออต้องมาเจรจากันเป็นพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ มันไม่มีพื้นที่ทับซ้อน เราอิงตามกฎหมายทะเล เราอิงตาม UNCLOS นะครับ The Land of the Sea ครับ United Nations Convention Land of the Sea ก็คืออ่า UNCLOS อันนี้ปี สองห้าสองห้า หรือปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ เป็นกฎหมายที่ทุกคนต้องยอมรับ ดังนั้นเมื่อเพื่อนบ้านของเราบอกว่า เกาะกูดไม่ใช่ของไทย คนไทยจะรู้สึกยังไงครับ เอาคิดง่ายๆ อย่างสมมติว่าท่านมีบ้านอยู่ บ้านอยู่หลังหนึ่ง นะครับ ท่านจดโฉนดที่ดินถูกต้องตามกรมที่ดินถูกต้องเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ มีเอกสารราชการถูกต้อง วันดีคืนดีเพื่อนบ้านของท่านอยู่ข้างๆเนี่ย มาลากเส้น มาลากรั้วมาผ่านบ้านท่านน่ะ แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ถามถามจริงนะมีใครยอมไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วที่รัฐบาลบอกว่า ถ้าเธอไม่ถอยฉันไม่ถอย เราก็มาแบ่งกัน ผมว่าตรรกะเนี่ยเป็นตรรกะวิบัตินะครับ ใช้ไม่ได้ครับ ลองให้เขาไปถามผู้ปกครองหรือถามคุณพ่อคุณแม่เขาดูนะครับ ว่าถ้าเป็นบ้านเขาแล้วเพื่อนบ้านเขาเพื่อนบ้านเกเรมาลากผ่านบ้านเขาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขายอมไหมฮะลองถามคุณพ่อคุณแม่เขาดูนะครับ มันไม่มีใครยอมอยู่แล้ว ทุกประเทศเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย กัมพูชาอย่างสมมุติเราไปลากผ่านเกาะกงเขาก็ไม่ยอมเพราะเกาะกงเป็นของเขาเราก็ไม่ยุ่งใช่ไหมฮะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนไทย น่ารัก ยิ้มสยาม ไม่ลุกรานใครนะฮะซึ่งเพลงชาติเราก็แต่งไว้ดีมากเลยไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่คนไทยทุกคนมีอยู่ในใจนะครับเราก็ไม่ไม่ต้องการลุกรานใครเราก็ไม่ต้องการที่จะข้ามไปพาดเกาะกงของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ควรมาล้ำเส้นเราถูกไหมครับ อันนี้ผมพูดด้วยความสุภาพนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะสื่อไปถึงเพื่อนบ้านนะครับว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเถอะอย่ามาทะเลาะกันเลยอย่ามาเสียเวลาเรื่องนี้กันเลยถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยครับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดอ่ะแล้วก็พื้นที่รอบเกาะเนี่ยยี่สิบสี่ไมล์ทะเลสิบสองไมล์ทะเลเนี่ยเป็นของไทยครับ ถ้าคุณสงสัยหรือมีข้อซักถามอะไรคุณกลับไปดูกฎหมายทะเลปีหนึ่งเก้าห้าแปด นะครับหรือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับหรือคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะประกาศให้ ให้เพื่อนบ้านเรารับทราบและให้คนไทยทุกคนรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะ ข้อมูลเชิงลึกมีมากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นนะฮะนี่ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เส้นที่ เราลากเมื่อปีสองห้าหนึ่งหกเนี่ยอิงตามกฎหมายทะเลเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติไมล์ตัวนี้เป็นเกาะกง ไมล์ตัวนี้เป็นเกาะกูดนะครับตามหลักสากลเนี่ยเราจะต้องผ่าไปตรงกลางนี้นะครับระยะทางต้องเท่ากันเขาเรียกเส้นผ่าตรงกลางเนี่ยว่าเส้นมัธยะหรือ median line นะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นเขามาผ่าตรงเกาะกูดตรงนี้ซึ่งมันไม่ถูกนะฮะผมถึงบอกว่าอย่าล้ำเส้นกันนะครับอย่าล้ำเส้นกันเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเพราะนั้นอย่ามาล้ำเส้น ถ้าบ้านของคุณถูกล้ำเส้นคุณก็ไม่ชอบเหมือนกันถูกไหมครับ คนไทยเราก็ เป็นมิตรมหามิตรกับทั่วโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนี้และที่สำคัญเส้นนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าไอ้ตรงเส้นที่เป็นฝั่งไทยเนี่ย มันมีทรัพยากรน้ำมันไปไม่หมดเลยแต่ฝั่งเขาไม่มีไงฮะ ฝั่งฝั่งที่ที่เราลากถูกเนี่ยแต่ฝั่งทางทางนี้ไม่มีฝั่งเรามีเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะอยากมาเอี่ยวตรงนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับอันนี้ตั้งข้อสังเกตนิดนึง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ เราลากถูกต้องแล้วนะครับแต่การที่มี MOU สี่สิบสี่ ขึ้นมาเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่าครับไม่ได้ผ่านรัฐสภานะครับ มัน valid ไหม เดี๋ยวในแถลงการที่ผมจะอ่านในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยผมจะถามเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับว่า if it is valid or not เอ็ม โอ ยู was not ratified by the Thai Parliament is it valid or invalid นะครับอันนี้คือคำถามเลยคือแปลเป็นไทยก็คือว่า เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจที่ไม่ได้ผ่านรัฐสภาเนี่ยนะครับ ลงสัตยาบันเนี่ยเป็นโมฆะหรือไม่นะครับเอานักกฎหมายมาคุยก็ได้นะครับท่านสภาทนายนายกสภาทนายความนะท่านวิเชียรก็ผมก็เคยหารือกับท่านนะครับท่าน สมบูรณ์ทองบุราณที่เป็นอดีตสวในช่วงปี สองห้าสี่สี่ ท่านก็ยืนยันนะครับ ออกรายการตัวจริงเสียงจริงเนี่ยยืนยันว่าไม่ผ่านรัฐสภานะครับ แล้วมันมันสามารถที่จะใช้ได้ยังไง เอ็ม โอ ยู มันยกเลิกได้อยู่แล้วครับ มันไม่ใช่สนธิสัญญา สนธิสัญญาภาษาอังกฤษเรียกว่า treaty นะครับ แต่ เอ็ม โอ ยู เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ Memorandum of Understanding หรือภาษาไทยก็คือบันทึกความเข้าใจแค่ความเข้าใจนะครับ แต่มันมีข้อมูลที่ลึกไปกว่านั้นคือ เจ ซี ที่ที่ไปอ้างตรง เอ็ม โอ ยู เนี่ยทำให้มันเป็นจริง เพราะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยถ้าเรามีมันแย่กว่าเราไม่มีนะครับ เพราะว่ามันมีบันทึกแนบท้ายว่าพื้นที่ที่เพื่อนบ้านเราลากไปเนี่ยเราถือว่าเรารับรู้ เวลาขึ้นศาลเนี่ยเราเสียเปรียบนะเวลาขึ้นศาลนี่เขาจะดูนะฮะว่าคุณไปตกลงอะไรกันนอกเหนือจากสนธิสัญญาหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องของหน้าที่พลเมืองหน้าที่คนไทยทุกคนเลยฮะจะต้องรับรู้เท่ากัน ข้อมูลที่สำคัญมาก ผมจะไม่ไม่พูดถึงการอ้างสิทธิ์หรืออะไรที่มันซับซ้อนเป็นเชิงวิชาการทางกฎหมายนะ ผมจะพูดตรงๆเลยเนี่ยคุณมีบ้านอยู่แค่นี้คุณมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วอยู่เพื่อนบ้านลากมาผ่าน ถามว่าเราต้องไปแบ่งอะไรครึ่งกับเขาไหม ตอบไปครับ ไม่ควรใช่ไหมฮะ ไม่ได้เลย เพราะว่าสิทธิเนี่ยก็เป็นของเรา แต่ทำไมมีบางคนบอกว่าจะต้องเอามาแบ่งกันคนละครึ่ง เธอไม่ถอยฉันไม่ถอยเรามาแบ่งกันตรรกะอะไรเนี่ยครับ ผมงงมากเลย มันมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยนะฮะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองนะฮะ เป็นที่พึ่งพาของประชาชนเนี่ย ขอยืนหยัดเลยครับว่าจะปกป้องเอกราชอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกทุกคนให้ทราบทั่วโลกนะครับ นักข่าวต่างประเทศก็มาวันนี้นะครับ บอกทั่วโลกเลยฮะว่าพื้นที่ตาม Royal Command หรือตามพระบรมราชโองการปี สองห้าหนึ่งหก ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เนี่ยเป็นของไทยครับ ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ it belongs to Thailand unconditionally นะครับ If you have any question, go to see the Sea Law nineteen fifty-eight and the Siam France Treaty nineteen oh seven. That's it. มีคำถามไหมครับ
ครับเคลียร์
ก็คือง่ายๆเลยนะครับ คือท่านก็คือไม่เห็นด้วยกับการทำ เอ็ม โอ ยู ถูกต้องไหมครับ
คือเรียกว่ามันโมฆะตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ไม่ผ่านรัฐสภา ก็ก็ต้องมีคำถามเลยว่าทำไปได้ยังไง แล้วแล้วมัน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 ดีสำหรับคนไทยไหม มันไม่ไม่มีอะไรที่ที่ดีเลยอะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะทำ บางคนบอกว่าต้องเป็นกรอบเจรจาก่อน เจรจาทำไมฮะของของเรา บ้านของน้องอะแล้วคนอื่นมาพาดกลางบ้านน้องอะต้องเจรจากับคนพาดไหมแจ้งตำรวจก็จบ แล้วเรายังมีสัญญาข้อตกลงพาดบ้านน้องอีก ตกลงเขาไหมฮะว่ายอมให้เขาพาด มันไม่ได้อยู่แล้ว มันมันเรื่องนี้มันเบสิก
ครับหลัง
ครับ
หลังจาก
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ท่านแถลงข่าววันนี้แล้วปรากฏว่า
ต้น ต้น
รัฐบาลไม่รับฟังเหมือนกับที่นายสนธิไปยื่นแล้วรัฐบาลก็ไม่รับฟัง เป็นเวลาสิบห้าวันแล้วและนายสนธิก็บอกว่าเมื่อไม่รับฟังอย่างนี้แล้วก็ก็จะลงถนน
นี่ไงท่านสนธิเนี่ยก็เป็นคนโพสต์เอง
ก็เลยถาม ก็เลยถามท่านว่า ถ้ารัฐบาลเขาไม่ฟังเหมือนที่ไม่ฟังนายสนธิซึ่งนายสนธิจะลงถนนต้นปีหน้าถามท่านว่า แล้วท่านจะทำอย่างไร
คำถามที่ดีฮะคือรัฐบาลเนี่ย I don't have any hope or expectation ผมไม่ได้มีความหวังหรือความ คาดหวังอะไรจากรัฐบาลเลยเพราะว่ารัฐบาลผมก็ไม่รู้ว่าใครตัดสินใจนะครับก็คือเขาต้องไปถามผู้ปกครองเขาครับ หรือถามคุณพ่อเลี้ยงหรือไงไม่ทราบนะฮะเพราะว่าเขาไม่ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะสื่อไปที่เพื่อนบ้านเราเลยว่าเออเนี่ยเรามีข้อมูลนะตามสนธิสัญญานะตามกฎหมายทะเลนะว่าของมันเป็นของเราคุณอย่ามาล้ำเส้น นะครับ คือรัฐบาลเขาก็ควรจะต้องรับฟังข้อมูลที่ถูกต้องและควรจะต้องเปิดเผยข้อมูลที่ ที่เป็นจริงอย่างนี้นะครับออกสื่อด้วยนะครับ ถ้ารัฐบาลยังเล่นบทที่ว่าไม่รับรู้หรือถามอย่างตอบอย่างเนี่ย ผมก็คิดว่ารัฐบาลนี้อาจจะด้อยประสบการณ์เด็กเกินไปต้องไปถามผู้ปกครอง นะครับ
แล้วแล้วเราจะเป็นต้องเคลื่อนไหว ออกถนนไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมก็ไม่เห็นด้วยกับการออกถนนนะฮะเพราะว่าเราก็อยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็เราก็มีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับเข้ามาสร้างเศรษฐกิจนะฮะถ้าเกิดมีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ควร ควรจะต้อง ทำให้ถูกต้องดีกว่าให้ให้คนไทยเนี่ยยืนอยู่ด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็ด้วยการรองรับของกฎหมายทั่วโลกสัญญาทั่วโลกเราทำตามกฎนะเรามีกฎมีระเบียบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ผมจะเสนอเนี่ยก็คืออยากให้เจรจากับเขาว่า MOU เนี่ย มันมัน invalid นะครับ มาเจรจากันเรื่องอื่นดีกว่าเดี๋ยวผมจะมีแพลนว่าเกาะกูดเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานมหาศาลเลยเราทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้เยอะเลยครับเชิญเข้ามาร่วมก็ได้ ทำ wood pellet ก็ได้ให้เขามาตัดไอ้ไม้ตัวเร็วเนี่ยมาส่งเสริมให้เป็นศูนย์พลังงาน ภูมิภาคนี้ก็ได้นะครับหลายเรื่องครับเราทำร่วมกันได้แต่ว่าอย่ามาอย่ามาล้ำเส้นกันแค่นั้นเอง
คำถามสุดท้ายครับ ถ้าเขาจะเขาถ้าเขายังไม่ฟังอีกและนายสนธิก็ไปลงถนนอีกอะไรอะไรก็ไม่คืบหน้าอีกเจรจาก็ไม่เจรจาอะไรก็ไม่ฟังอีกเรียนแล้วท่านก็ไม่ลงถนนอีกเลยกราบเรียนถามท่านว่า ท่านจะทำหนังสือเป็นทางการซึ่งท่านทำได้อยู่แล้วเป็นเป็นหัวหน้าพรรคเป็นกิจลักษณะในวันเปิดประชุมครม.นัดแรกของปีหน้านี้ในวันอังคารที่เจ็ด มกราคม สิบโมงที่หน้าทำเนียบได้หรือไม่เพราะผมทราบว่ามีกลุ่มหนึ่งจะไปที่หน้าทำเนียบในวันอังคารที่เจ็ดมกราคมเป็นวันประชุมนัดแรกของครม.ก็เลยเรียนถามท่านว่าท่านจะมีหนังสือในนามพรรคไทยสมาร์ทยื่นเป็นทางการ
ผมผมแนะนำอย่างนี้ครับท่านคือเราคนไทยนะครับคนไทยเนี่ยก็มี เอกลักษณ์ของตนเองอยู่แล้วคือเป็นคนที่ ประนีประนอม เรามียิ้มสยามนะฮะเราก็เจรจาอย่างสันตินะครับพูดด้วยเหตุผลถามเขาถ้าเกิดเขาพยายามเลี่ยงคำตอบเนี่ยก็ถามให้เขาตอบให้ตรงคำถามให้ได้ก่อน คือเรียกว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดีกว่าก่อนที่จะใช้ วิธีที่มันต้องมาปะทะกันผมไม่ชอบการเผชิญหน้านะครับเพราะว่าการเผชิญหน้าความรุนแรงเนี่ย เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ตกลงยื่นยื่นยื่นหนังสือได้
ผมก็คิดว่าควรจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องคือคืออยากให้คนที่รัฐบาลที่เขาคุยรู้เรื่องเนี่ยมาคุยกัน คุยกับประชาชนคุยกับภาคประชาชนเปิดเวทีสาธารณะไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเขามีความตั้งใจที่จะ save ประเทศไทย save เกาะกูดแล้วเนี่ย เขาเขาก็ควรจะต้องมาคุยกันดีๆกับประชาชนเขาไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นใจประชาชนเหรอที่อยู่พื้นที่อ่ะ
นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีบอกไม่เปิดเวทีสาธารณะไม่เปิดไม่เปิดฟังเพราะฉะนั้นก็เลยกลับ
นี่ไงฮะผมกำลังเรียนท่านว่า อยากให้เขาเห็นใจประชาชนชาวประมงที่อยู่พื้นที่นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเวลาเขา ทำอาชีพเขาเขาไปหาปลาเนี่ยเขาจะต้องสุ่มเสี่ยงในการโดนต่างชาติลอบยิงไหมเรือประมงเขาจะอันตรายเป็นไงไหมเคยดูบ้างไหมครับ ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมเห็นหมดเลย ที่ฝั่งตะวันตกเราก็โดนมาแล้วนะครับโดนจับโดนอะไรแล้วมีใครสนใจครอบครัวเขาบ้างไหม อยากให้แคร์ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีด้วย นะครับศักดิ์ศรีว่าเราเป็นเจ้าของประเทศเราเป็นเจ้าของพื้นที่ทำไมเราถึงต้องไป ต้องไปเอาพื้นที่เราของเราเองเนี่ยไปแบ่งให้คนอื่นนะฮะมันมันดูเหมือนกับภาพไม่ดีสำหรับรัฐบาลด้วย
ก็คือ
ดังนั้น
ง่ายๆก็คืออยากให้มีเวทีประชาชนหรือทำประชาวิจารณ์คนพื้นที่นั้นๆเลยหรือคนไทย
เหมือนเหมือนขึ้นศาลเลยครับแต่ว่าทำทำในแง่ของ Public ว่าเอ่อ ถ้ามีหลักฐานอะไรเนี่ยเรามาโชว์ของเราเนี่ยมีเอกสารรองรับอยู่แล้วนะวันนี้ผมก็มีทนายมาด้วยนะครับ ทนายผมอยู่นี่ เอ่อท่านบพิตรนะเชิญหน่อยครับ นี่คือทนายผมนะฮะก็ ก็มีความ คุ้นเคยกับพื้นที่ที่อำเภอเกาะกูดเหมือนกันนะฮะ เขาไปทำคดีเกี่ยวกับพื้นที่เกาะกูดมาแล้วนะครับแล้วก็ เราก็สามารถบอกทุกคนได้ว่าพื้นที่เนี่ยเป็นของใคร พื้นที่เป็นของใครต้องดูโฉนดถูกไหม ส่วนพื้นที่ระหว่างประเทศเป็นของใครเนี่ยดูอะไรดูสนธิสัญญาดูกฎหมายทะเลถูกไหมครับ แล้วเรามีรองรับหมดอ่ะแต่เขาเล่นลากมั่ว เรายอมรับไอ้สิ่งลากมั่วเนี่ยอยู่ใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันใช่ไหมเหมือนเล่นขายของอ่ะ นะบอกเขาด้วยครับว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันดีกว่าครับอย่ามาล้ำเส้นกัน เราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ทำอะไรให้มันถูกต้องนะครับคนไทยเนี่ยเป็นคนรักเพื่อนบ้านนะครับเป็นคนยิ้มง่ายและเป็นคนประนีประนอมอยู่แล้วนะครับอยากให้ ทุกคนนะฮะแม้กระทั่งรัฐบาลแม้กระทั่งคนต่างชาติเองเนี่ยก็มี ความคิดมีไมตรีต่อกันนะครับ คิดว่าอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะร่วมมือกันในภูมิภาคนะครับอาเซียนนี่เราใหญ่มากนะครับ รวมกันเนี่ยเป็นโอ้โหแค่อินโดนีเซียประเทศเดียวนี่ก็ประชากรอันดับสี่ของโลกแล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนรวมกันเนี่ยของเราอันดับสามของโลกเลยนะครับ ดังนั้นร่วมมือกันดีกว่านะครับ มีคำถามอะไรไหมครับท่านท่านผู้สื่อข่าวเดี๋ยวเราจะมีลงรายละเอียดใน ใน session ต่อไป
รอแถลงเลยครับ
ครับท่านสุดท้ายครับเรียนถามท่านนายความว่า ท่านท่านท่านทนายความว่าในเมื่อท่านหัวหน้าพรรคอยากให้รัฐบาลมาเจรจากับเรา เปิดเวทีหรือคุยอะไรก็สุดแล้วแต่เถอะ แต่ปรากฏว่าท่านรัฐบาลยังเฉยเมยไม่คุยไม่เจรจา ไม่เปิดเวทีไม่อะไรทั้งนั้นก็เลยเรียนถามท่านทนายว่าเราจะควรจะทำหนังสือหารัฐบาลเพื่อให้เปิดเวทีได้หรือไม่ เพราะว่าทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าเราต้องการจะเปิด เนี่ยช่วยกระดาษตอบคนอื่นนี่ก็
อ่าลองตอบดูฮะ
ในในในเบื้องต้นอย่างนี้นะครับก็เห็นด้วยกับท่านหัวหน้านะครับ
เฉยเมยอยู่ เออ
มันควรจะ ชี้แจงให้ประชาชนเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องชายแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมี มายาวนานแล้วครับ แล้วก็ยังไม่เกิดความชัดเจนอะไร ก็อยากให้ มีเวทีสาธารณะให้เกิดความชัดเจน เพื่อประชาชนจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ
คือการตัดสินในสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยนะครับมันเป็นการการตัดสินที่ไม่สมบูรณ์เรียกอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นการที่ตัดสินอะไรสักอย่างเนี่ยข้อมูลต้องครบนะเรามีอะไรอ้างอิงเรามีแล้วเขามีไหมถ้าเขามีเอามาดูถ้าเขาไม่มีมันก็ต้องเป็นของเรา ถูกไหมฮะก็บ้านของท่านน่ะท่านยอมให้เพื่อนบ้านเกเรมา มาตัดผ่านบ้านท่านไหมล่ะครับสมมติในพื้นดินของบ้านท่านน่ะมีน้ำมันอยู่อะ แล้วเขาบอกเนี่ยทับซ้อนท่านยอมไหมถามกลับท่านดู จริงไหมฮะมันเป็นเรื่องเบสิกเลย นะฮะซึ่งคนไทยทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละผมผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครค้านเนี่ยมาค้านผมได้เลยนะฮะผม ผมจะตอบทุกประเด็นที่ที่มันฟังแล้วมันไม่มีเหตุไม่มีผลนะได้หมด
ตกลงเรื่องเร่งด่วนคือรัฐบาลนี่รีบมาเจรจามาคุยกับเราซะโดยเร็ว
เอ่อ
โดยด่วน
คืออย่างแรกเนี่ยผมคัดค้าน เอ็ม โอ ยู ครับให้ ให้ให้ทิ้งมันไปให้ประกาศเลยว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่ valid มันไม่ผ่านรัฐสภาขัดพระบรมราชโองการครับเอานี้ก่อน
เราคุยกับรัฐบาลได้ไหม
ก็เขาคุยกันอยู่นะครับ แต่ว่าเขาจะทำไม่ทำเนี่ยก็อยากให้พี่น้องทั้งประเทศเนี่ยรับรู้แล้วกันว่าทำหรือไม่ทำ
ก็เราจะคุยรัฐบาลได้ไหมครับนัดเจอรัฐบาลเลย
ได้ครับผมยินดีอยู่แล้ว
โอเค
ยินดีคุยอยู่เราเป็นพรรคการเมืองนะฮะถึงเป็นพรรคใหม่แต่ต่อไปเนี่ยเราจะประกาศนะครับว่าถ้าใครรักประเทศไทยใครหวงดินแดนเนี่ยมาเลือกพรรคเราถ้าใครอยากยกให้เขมรเนี่ยไปเลือกพรรคอื่นเอางั้นเลยนะครับ ดีไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ มีคำถามถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี
ไปถามในห้องเลย
มีเต็มเต็ม session อีกที